สวัสดีครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับที่รักและเคารพสุขุสุขคนครับ ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ
ผู้ใหญ่บ้าน แฟนคลับเพื่อได้ผมบ่ได้พักซื่อๆแต่ตั้งแต่จ้างมาผมเบิ่งตลอดโง่เวิร์ดเลยเนี่ย <laughs>
<laughs> นี่ครับ FC
ประสานงานอยู่นี่ไอ้ที่เขาบอกกันนะผมก็บ่ได้ติดต่อ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวให้พี่น้องได้ แก่
คณะกรรมการท่านเจ้าภาพครับ ทางนี้ก็จะเป็น ด้านหลังเวทีก็จะเป็นทีมพ่อครัวแม่ครัวครับ นี่พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ นะครับ การติดตั้งระบบเวทีแสงสีเสียงก่อนทำการแสดงครับ สำหรับงานในคืนนี้ พี่น้อง
จะลงจากรถได้บ่หัวหน้า
<laughs> ไทบ้านมาทางไหนเนาะ <laughs> มาทางไหนครับ
มาเบิ่งหมอลำได้ยินว่าเพชรลำเพลินมาว่าซั่น
โอ้ <laughs> อันนี้เราเป็นลำเพื่อนมามาสิ
ได้ยินว่าเพชรลำเพลินมา
โอ้ แสดงว่าเพิ่นติดตามคือยัง <laughs> เฮ้ยมานำรถไถวะ <laughs> เราว่าหูจักในพยาบาลมานะ
เราหูจักไว้บัตรแล้วเป็น FC แล้วว่ะ
<laughs> ติดตามตลอดมานะ
ตามตลอดแล้วว่าเห็นรถ้ไถ
โอ นี่กำลังเกียดปรับพื้นที่พอดีเลยท่านเจ้าภาพ
ครับพี่น้องเอาเวทีเข้ากันขึ้นสูงแล้วล่ะครับตอนนี้ โอ้แม่กี้นอนมาลูกเลย
เพิ่นกินข้าวอิ่มหลายตัว
โอ้ยบ่ไกลจวนนะ
พากันไปกินต้มไก่ ไปเลี้ยงต้มไก่
แมวมากเพื่อนอ่ะ
สมเอวสมเอวขนาดเลยหม้อนึงเกลี้ยงเขาละ
บ่ไกลจวนมากเลี้ยงต้มไก่เนี่ยอาจารย์แม็กกี้นอนอยู่ในรถนะครับ
นี่ครับ
บาดลงมาแล้ว
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวยางพาชมบรรยากาศนะครับบริเวณงาน บริเวณสถานที่นะครับที่เราได้ติดตั้งเวทีมือแรงนะครับ อาจารย์อุเทนพิธีกร เอาจวดจวด
ครับผม
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม <laughs>
จื้อได้บ่ จื้อได้บ่นอ
จื้อได้แล้วครับบัดนี้
คิดออกกันนะ
ครับผม มาฮอดเดินครับท่าน
ผมก็อยู่ดิ
บ่ หมายถึงว่าท่านดูแลอยู่นี่เนาะ
แม่กับบ้านผมเด้บ้านเกิด
ครับผม
บ้านเดียวกันเกิด
ครับนี่แหละครับเจ้าภาพผู้ไปจ้าง
ข่อยอดีตข่อยบ่ได้เป็นนายกดอกตอนนี้อดีตนายก
ผู้ไปจ้าง ผู้ใหญ่บ้านมื้อนั้นติดถือว่าเพิ่นเป็นท่านอดีตนายกเนาะตอนนี้เนาะ
เจอกันอยู่ เป็นบางนึงนี่มา
ครับผม
70มา7 ปี 11 เดือน ไก่มูลงข่อยพักงวดห้น้าข่อยสิลงไหม
ครับผม โอ
ข่อยอยู่ผู้ใหญ่มา15 ปีเด้
นั่นนี่พี่น้องครับถือว่าเป็นผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นมานะครับนี่แหละเจ้าภาพหลักๆเลยครับ
<laughs> อยู่ปกครองมาก่อน แต่ดีใจดีใจท่านบ่ตรงกับเวลาไม่ทันไหมพอไหม
ท่านครับท่านครับท่านครับ
ทันเนาะทุกอย่าง
คือ
สถานที่ได้เนาะ
ตอนนี้ ก็โอเคเลยมากๆเลยล่ะครับสถานที่ ถือว่าโอเคแล้วครับ เฮา
มวยอยู่ตรงนั้นแล้วก็ดูได้
โอ
บนนั้น้ดูมวยชัดเจนเลยอยู่ตรงไปยืนตรงนั้นจะชัดเจนมากเลยเจอหมดเลย
ครับผม มันก็สิบ่ได้เขาเรียกว่าจะบ่ได้ไปกวนกันเนาะบรรยากาศก็
แม่นบ่เสียงบ่ไปกวนมวย เบิ่งงัวเบิ่งได้ตอนเพิ่นเปิดว่าสิตื่นบ่ยันมันตื่นบ่
นี่ครับ มื้อนั้น
คาดว่าสิตื่นบ่
ผู้ใหญ่บ้านมาทำสัญญาว่าจ้างนัดกันอยู่ยโสธรมื้อ
ยโสยโส
จำได้นี่ แหละครับท่านเจ้าภาพ
ปั๊มปตทยโสตัว
ปตท.ยโสครับมื้อนั้น ผมก็มาถึงพอดีครับ ให้ทีมงานมาก่อนพอดีไปแวะบ้าน โอ้พี่น้องครับ
ไฟนี่เรามาว่างไงเอาแบบนี้ให้ต้องการแบบนี้
โอ
ก็หมายถึง้
อยู่ที่ท่านเจ้าภาพครับ
ถ้าว่าต้องการแบบนี้ต้องการแบบนี้
นายกครับนะครับนี
ต้องการแบบนี้ครับก็สุด่ยอดครับหมอลำครับตอนนี้กำลังมีชื่อเสียงนะครับโด่งดังอยู่
<laughs> เดี๋ยวมื้อแลงพ้อกัน ประมาณ3 ทุ่มตรงนะครับทำการแสดงปกติ
ครับ
นะครับ
แต่มันมีประธานที่จะมาเปิดคือสสจะขึ้นก่อน3 ทุ่มและสจก็ประมาณ6 ทุ่ม6 ทุ่มแป๊บเดียวคือคนมา6 ทุ่มพบปานิดหน่อยสจ
ครับครับโอ้ยินดี
แต่สสให้เป็นประธานเปิด
นี่ครับถือว่า
แต่เขามา ไม่ได้มาพร้อมกัน ตัวนั้นก็ต้อนรับ
งา นใหญ่มาก
ประธาน
ถือว่าเป็นกองด้วยกันเนาะครับตรงนั้นเนาะ
กองในการอยู่ด้านบนแต่ตัวนี้เป็นเล็กๆเฉพาะกิจ
นี่ครับ
คนไปจ้างอยากพ่อเจ้าอยู่ไสเนาะแม่ใหญ่อบตอยู่ไสเนาะทำไมมาพ่อเจ้าเพิ่นนั่นสิหาวตีเพิ่นตามไปหอดไสที่เจ้าแสดงอยู่หุ่นนะ
บ้านซาดบ้านซาด
บ้านซาดดีก่อนบ้านซาดนี่ไกลๆนู้นฝั่งนู้น เมืองปลาไหลบ่
ชุมพลบุรีบ้านท่าลาด
ชุมพลเราไปตามไปชุมพล
บ้านท่าลาด บ้านท่าราช
เจ้าไปเป็น เล่นตลกบ่เจ้า บ่เจ้าเล่นตลกเจ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเมียเป็นอบตบอกให้จะไหนแม่นบ่
<laughs> เจ้าเล่นตลกดีวะนะ
บ่แม่นบ่ก็เราคน
พี่น้องฟังเอาได้เจ้าตลกดีวะนะ
ต่อเป็นตลกตีแซวซื้อดอกเอาเล่น
เอาพี่น้องครับ
ดีมากสถานที่ก็ถือว่าเอื้อเนาะ
ครับโอ้เหมาะ
ถ้า เมื่อก่อนในปีที่แล้วมันท่วมว่าจะตรงหน้าพอดีปีนี้ได้ชัดเจนเลย
ครับ อากาศก็พอดีบ่หนาวครับ
โอ้ยยาหนาวนี่พอดีเป๊ะ
ยังว่าดีให้บรรยากาศไหม ผมว่าเหมาะเลย
เดี๋ยวท่านทุกอย่าง3 ทุ่มได้พร้อม
ครับ เบิ่งแล้วตอนนี้ก็เกือบ ประมาณเกือบ5 โมงแลงบ่ครับ
อีก10 นาที5 โมง
นานพอดี ก็ถือว่า ขึ้นโค้งขึ้นเครื่องเสียง อีก4 ชั่วโมง อันครับ โมง
ไปเห็นเป็นระบบมันเยอะกับท่านเนาะ
ครับ มัน ก็ถือว่าระยะทาง ถึง
ขึ้นอยู่
กะแลน
บ่ตุ
บอกครับอยู่พุ่นเด้ อยู่อำเภอ รอยต่อระหว่างขอนแก่นกับชัยภูมิ โคกโพชัยครับ ออกมา4 โมงเช้าพอดีมื้อเช้านี่
แต่ละคนครับ รถไถเจ้าของเพิ่นเป็นคู่นี่กับพอได้เจ้าของนาเพิ่น
เราถักผมอยู่นั่นผู้ใหญ่บ้านพนันแล้ว <laughs> ผู้ใหญ่บ้านใส่จวดพนันแล้วว่า
เจ้าของ เขาคนละขับรถไถน่ะเป็นคู่เขานี่ก็เป็น
โอ้
ของคู่ขับรถไถเป็นผอ
ครับผม ครับผม
ของคู่ขับรถไถ
อืม
คู่ขับรถไถน่ะเป็นพี่อ้ายผมพี่เคยผมคิง
ครับเอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
เดี๋ยวนี้เนี่ยเจ้าภาพที่ใหญ่หรือลงทุนไปแล้วประมาณ400,000นั่นน่ะ ตาชัยวัฒน์ ตาชัยวัฒน์
พี่น้องเจ้าภาพรัก
งานแสดงคนไหน
มือบ้านอยู่อำเภอโคกโพชัยครับ
จ้ะ
จังหวัดขอนแก่นครับ
จ้ะ
ก็เลยมาซาในจังน้อย
บ่เป็นหยัง
แต่ว่ากระท่านอยู่นะครับท่านอยู่ เบิ่งแล้วเบิ่งบรรยากาศแล้ว
จ้ะ จัดของงอบรางวัลอยู่
เออ
บอดใหญ่หมอลำเขาเนี่ยเจ้าของ
<laughs> พอกันสองเที่ยแล้วนะ
พอกันสองเทื่อแล้ว
มือนี้นะ
เนี่ยบ่อยู่พุ่น
ตั้งแต่ยุ่งเทพ
โอ้
นี่มาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้เท่าแก่ใหญ่ อีกท่านหนึง
มาได้
<laughs> อีกเท่านนึงครับสวัสดีครับอีกเท่านนึงครับนี่ครับนี่ครับ
จิก
นายวัฒน์หลงชนครับผู้ ประสานงานเกี่ยวกับการงานพระป่าบ้านจ้อ
นี่
ในครั้งนี้ในวันที่ 1 มกราคมพศ2567 นี้นะครับ ผมมีความตั้งใจอย่างมาก ในงานนี้ผมทุ่มเททุ่มทุน ทุ่มกำลังกายกำลังใจทุกอย่างครับ เพื่องาน เพื่อพัฒนาวัดอำนวยศรีบ้านจ้อของเราครับ ในงานนะครับ ในงานมี หมอลำวงใหญ่ กำลังยอดฮิตเลยครับตอนนี้กำลังยอดฮิตเลย
<laughs>
เพชรลำเพลินครับเพชรลำเพลิน
ครับผม
แล้วก็ปะทะกับมวยอีก 21 คู่ครับ
โอ้
ชอดแกล้งมั้ครับ
ครูเอกน้องฤทธิ์เทวดา
ก็ผมขอเรียนเชิญนะครับ ผมขอเรียนเชิญ
20,000 กว่ามาขาดตัวคนรัตนาเฮานี่น้องฤทธิ์เทวดาคัมภีร์เทวดาเป็นคู่เอก
มวยดังตัวนี้
คัมภีร์เทวดาคู่เอก
ขอเรียนเชิญขอเรียนเชิญพี่น้องที่อยู่แถวรอบนอกอ้อมแถวอำเภอรัตนบุรีเราหรือว่าจะเป็นแฟนคลับของหนิงปัทมา หรือจะเป็นแฟนคลับของหมอลำเพชรลำเพลิน
โอ้แสดงว่ามือแรกมีศิลปินรับเชิญ
มีศิลปินรับเชิญครับหนิงปัทมาครับ
หนิงปัทมา
ใช่ครับใช่ครับก็เรียนเชิญครับพี่น้องที่
ศิลปิน
สายบุญทุกคนทุกท่านที่เคยร่วมบุญกับผมและประสบผลสำเร็จ ก็อยากจะเรียนเชิญท่านเข้ามาร่วมบุญอีกครั้งหนึ่งครับ บูชาองค์หลวงบูชาทำบุญ100 บาท บูชาได้พระเครื่องบูชาคือองค์หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วครับที่อยู่ด้านบนนะครับขอบคุณครับในงานมีหลายอย่างครับ
ขอบ
ขอบคุณท่านมานพชัยนะครับ ที่เดินทางมาถึงเรามาถ่ายทำการ การทำงานของผมในวันนี้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ <laughs> ท่านเจ้าภาพฝ่ายประสานงานประสานการนี่ครับว่าจะเป็นนี่ทางอดีตท่านนายก แล้วก็
เอาเนาะเจ้าทำงานของเจ้าเนาะบัดนี้เนาะ
นะครับท่านทุกคนนะครับ ครับผมขอบคุณหลายๆครับมียังสิฮัลโหลปัวข้าวไปเด้อครับ
ครับครับครับได้ครับยินดีครับยินดีครับผม
ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ บรรยากาศ พี่น้องเด้อ ระบบเสียง โอ้สถานที่นะครับ ว่าบรรยากาศ น้องได้เบิ่งได้ชม โอ้ เอาก็ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับพี่น้อง เมื่อนี้ลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินหรือคาราวานทีมงานนะครับเปิดทำการแสดงอยู่ที่นะครับบ้านจ้อ ตำบลแกอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ หรือว่าต้อนรับศักราชใหม่เทศกาล นะครับปีใหม่ไทยพ.ศ. 2567 ครับ ลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินเปิดทำการแสดงอยู่ตรงนี้ครับ เอาพี่น้องครับ มาลุ้นน้ำกันแล้วก็ติดตามน้ำกันว่ามื้อแลงนะครับ3 ทุ่มตรง เฮาสิแสดงทันบ่พี่น้องมาเบิ่งเด้อนะครับ ทุกระบบจะพร้อมไหมนะครับตอนนี้เวลานี่ 17 นาฬิกาพอดีเด้อพี่น้องเด้อเวลาอีก4 ชั่วโมงนะครับความพร้อมเราจะพร้อมนะครับ ประมาณไหนฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องท่านเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานที่นะครับเข้ามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ครับ เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วด จะคงเสียมลาพาจากพี่น้องเอาไว้เพียงแค่นี้ครับคลิปหน้า จังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ รูซี่ โอ้เปลี่ยนบรรยากาศเลยรูซี่